กฎระเบียบของความเป็นอยู่ที่นี่เนาะ ที่เราพากันมานี่เราก็ได้ รู้จักกัน เป็นส่วนมากแล้วแหละว่า ครูบาเท่ เป็น เป็นพระแบบไหน มีการปฏิบัติยังไงมีธรรมะยังไง แล้วการสร้างวัดนี้ขึ้นมาเพื่อประโยชน์อะไรเนาะ เพื่อประโยชน์อะไรมายังไงก็แล้วแต่เนาะเมื่อมาสู่สถานที่นี้เนาะ ก็ต้องเป็นไปตามกฎระเบียบ เพื่อความเรียบร้อยดีงามของหมู่สงฆ์มีกฎระเบียบมาก ก็ไม่มีเวลา หรือมีพิธีกรรมมากก็ไม่เอื้อต่อการภาวนา หรือหมู่คณะ ไม่ ไม่เป็นไปอันหนึ่งอันเดียวกันก็ไม่ไม่เอื้อต่อการเป็นอยู่ ผมจึงสร้างสถานที่นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะอนุเคราะห์หมู่คณะ ไม่มีข้อวัด ที่จะรัดกุมให้เดือดร้อนให้มีเวลาส่วนตัว แล้วก็ไม่มี พิธีกรรม ที่ออกนอกแนวการภาวนา แล้วก็ไม่มีการเพ่งโทษนอกเหนือพระธรรมวินัย ต้องอยู่โดยโดยฐานของความเห็นใจกัน ตามธรรมตามวินัยติกันได้โดยธรรมโดยวินัย ก็ กฎระเบียบของวัดนี้ไม่มีอะไร การบิณฑบาตใครจะบินก็ได้ไม่บินก็ได้ถ้า ไม่มีกำลังที่จะบินหรือ ตั้งใจจะเก็บตัวก็บอกได้ บอกได้ แต่ถ้าปกติข้อยกเว้นในการบิณฑบาตก็มีหนึ่งภิกษุผู้อาพาธ สองคือ กรณีที่ตื่นไม่ทัน แต่ให้ถ้าผู้มีกำลัง ให้ตั้งใจว่าเราจะเราจะบิณฑบาตทุกวันนั่นแหละถ้าบินไม่ได้อีกเรื่องนึงอ่านี่ส่วนของการบิณฑบาต แต่ฉันข้าวนิมนต์มาฉันด้วยกันหมดนะใครจะบินไม่บินก็นิมนต์มาฉันด้วยกันหมดนะเพราะว่าอาหารเพียงพอ ส่วนกิจวัตรอย่างอื่นไม่มีเลยหลังจากฉันข้าวเสร็จเป็นเวลาส่วนตัวของพวกท่านทั้งหมดเลยทั้งวันเลย ใครจะภาวนาจะเดินจงกรมนั่งสมาธิฟังธรรมหรือ ใช้เวลาส่วนตัวในการนอนการนั่งการ เดินหรือว่าจะ อ่านจะดูอะไรส่วนตัวนั่นเป็นเรื่องส่วนตัวของท่าน จะอยู่ในกุฏิก็ได้หรือออกมาข้างนอกก็ได้ หรือจะคุยกันก็ได้ เป็นเรื่องส่วนบุคคล เพียงแต่ไม่ทำความเดือดร้อนให้แก่กัน ไม่ทำความเดือดร้อนให้แก่กัน เป็นอันใช้ได้ นี่คือกฎกติกามีแค่นี้ ส่วนกฎที่ใหญ่ที่สุดนะที่ต้องรักษาคือพระธรรมวินัย คือพระวินัย เราจะต้องเป็นผู้สำรวมในศีล เป็นผู้สำรวมในศีล เราก็ศึกษาเอาจากตำรับตำราบ้างจาก ถามครูบาอาจารย์ถามรุ่นพี่บ้างว่าอันไหนมันเป็นศีลของเราก็สำรวมเอา พยายามให้ดีที่สุด พยายามให้ดีที่สุดถ้า มันจำเป็นจริงๆมีเจตนาก็อนุโลมปฏิโลมได้ สามารถอนุโลมปฏิโลมได้ในข้อของศีลถ้าจำเป็นในบางเรื่องบางกรณีหรือแม้แต่ พระวินัยจริงๆพระพุทธเจ้าก็มีข้ออนุญาต ในทุกๆข้อด้วย อย่างเช่นกรณีฉันข้าวเย็นแบบนี้ สำหรับภิกษุผู้อาพาธอนุญาตได้เลย ภิกษุองค์ไหนครูบาอาจารย์รูปไหนอาพาธฉันยาอนุญาตให้ฉัน อาหารได้ อาหารได้ หลายครั้งก็ได้ในแต่ละวันเพื่อที่จะดูแลธาตุขันธ์อันนี้ไม่ว่า แต่ภิกษุปกติจะต้องไม่ฉันข้าวเย็น ถ้าใครฉัน ก็เป็นเรื่องของ ในการต้องละอาย ใครทำผิดก็ต้องมาปลงอาบัติ ต้องมาปลงอาบัติ หรือตั้งใจว่าจะไม่ทำอีกไม่มาปลงก็ได้แต่ว่าตั้งใจว่าจะไม่ทำอีกอย่างนี้ เป็นอันใช้ได้ เพราะต่างมาต่างมีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะมาพัฒนาตัวเองไม่ได้มาทำลายตัวเองอย่างนี้ และก็วินัยข้ออื่นเหมือนกันถ้าจำเป็นอนุโลมให้ทั้งหมด แต่ไม่ใช่ทำพร่ำเพรื่อไม่ใช่ทำพร่ำเพรื่อ ก็มีแค่นี้คือกฎ กฎกติกาก็มีแค่นี้ แค่เรารักษาตัวเองตามพระธรรมวินัย มีปกติอยู่ด้วย การภาวนาพัฒนาตัวเอง เป็นอันใช้ได้ เพราะว่า วัดนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเปิดโอกาส ให้มาภาคเพียรเอาเอง ผมไม่ได้พาใครไปนิพพาน แต่ใครมีอะไรสงสัยสามารถถามได้ มาถามส่วนตัวได้ มาถามส่วนตัวได้เพราะปกติต่อไปไม่มีไลฟ์สดไม่มีไลฟ์สด ใครสงสัยตอนไหนมาถามตอนนั้นได้ถ้าไม่มีข้อสงสัย ก็ ไม่ไม่ไม่ต้องมาก็ได้คือให้โอกาสส่วนตัว ส่วนกิจกรรมในวัด จะเป็นกิจกรรมน้อยใหญ่ที่เกิดขึ้น ไม่จำเป็นต้องมาช่วยกันทำ ใครเต็มใจใครมีกำลังมาช่วยได้ อาจจะพูดวานว่าเออมาช่วยหน่อยได้แต่ถ้าไม่ช่วยก็ไม่เป็นไร แต่อาจจะอาจจะวานอาจจะเรียกอยู่แต่ถ้า เรามีธุระของเราหรือเราขี้เกียจก็ได้อันนี้ก็ไม่ว่ากันสามารถขี้เกียจได้ สถานที่แห่งนี้สามารถขี้เกียจได้ เพราะว่าไม่ต้องมาเอาดีทางโลกแต่ให้เอาดีทางธรรมคือให้ดูใจตัวเอง งานภายนอกนี่ไม่ทำก็ได้ไม่ว่ากัน แต่ใครพอมีกำลังทำก็ได้ แต่ให้ทำงาน ภายในเป็นส่วนมาก คือให้อยู่เป็นอิสระ ให้อิสระ อันนี้ฟังโดยทั่วกันทั้งทั้งครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์พระเจ้าอยู่นี่แล้วก็ผู้ที่ประสงค์จะมา ผู้ที่ประสงค์จะมา